ตอนที่สี่สิบแปด โปรดอภัยที่กระหม่อมยอมรับการอภิเษกครั้งนี้ไม่ได้พะยะค่ะ หา พี่ชายท่านช่างกล้าหาญนะ กระหม่อม หรือว่าอ๋องอี้มิชอบสตรีชาวไปลี่ อ๋องอี้ควรจะรู้ว่าตัวเองต้องทำเช่นไรถึงจะส่งผลดีต่อแคว้นลั่วซาน เป็นบุรุษก็ต้องมีสตรีคอยดูแล ทำยังไงดีฝ่าบาทใช้แคว้นลั่วซานมาบีบบังคับเนวี่ปิง แบบนี้เขาจะปฏิเสธยังไง ที่แท้ก็เป็นเจ้ายังจะมาแสแสร้งอีก นี่มันเวลาไหนแล้ว ยังจะคิดเรื่องนั้นอยู่ได้ ก่อนหน้านี้รับปากปานเซียนไปแล้วนี่ ฮะ กระหม่อมมีคนรักแล้วพะยะค่ะ ชาตินี้จะรักคนผู้นี้เพียงคนเดียว จะไม่มีใครอีกพะยะค่ะ ฮะ เดี๋ยว เขารักฟู่ซางจริงๆด้วย ทำเช่นนี้ตอนหน้าทุกคนมันจะไม่บุ่มบ่ามกันไปเหรอฮะ เฮ้ยรีบปล่อยมือข้า ฝ่าบาทปลดถอนรับสั่งด้วยเถอะพะยะค่ะ เออ นี่นะหรือคนงาน ชอบของแปลกด้วยซะด้วย นี่นะหรือที่อ๋องอี้เรียกว่าคนงามเนี่ย อย่าได้พูดไประวังฝ่าบาททรงพิโรธ คนที่ หนีปิง ชอบคือข้าต่างหาก ทำไมวันนี้เขาดูแปลกไป ฝ่าบาทหม่อมฉันก็ไม่อยากอภิเษกไหมคะหม่อมฉันบางอา พวกเจ้าคิดว่าคำพูดของข้าเป็นการพูดเล่นๆหรือไง เออ อ๋องอี้คงไม่ได้จงใจทำให้ฝ่าบาทพิโรธท่านอ๋อง จะไม่ช่วยขอร้องฝ่าบาทหน่อยหรือ ไม่ง่ายเลยที่จะมีความรักที่บริสุทธิ์ฝ่าบาท ทอดพระเนตร อย่างพวกเขาถึงจะเรียกว่าคนรักกันเพคะ มีตัวอะไรบุกเข้ามา อารักขาฝ่าบาทเร็วเข้า กวางขาวนี่มาจากไหน กวางที่ขาวบริสุทธิ์เช่นนี้ ไม่ใช่จะพบเจอได้ง่ายๆ นี่ถือว่าเป็นมิ นิตมงคล นี่เป็นโอกาสดี ช้าก่อน กวางขาวตัวนี้เป็นกวางมงคล กวางขาวเป็นสัตว์สวรรค์ แต่กลับยอมหมอบลงให้ฝ่าบาทแสดงให้เห็นว่าฝ่าบาทเป็นฮ่องเต้ที่ทรงมีเมตตาธรรมสวรรค์กำหนดให้เป็นองค์ราชา ฮ่องเต้ทรงมีเมตตาธรรมสวรรค์กำหนดให้เป็นองค์ราชา สัตว์สวรรค์ต้องดูแลให้ดี เช่นนี้ ก็เลี้ยงไว้แล้วกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น สวรรค์เข้าข้างข้าแล้ว นี่คือกวางตัวผู้กำลังเรียกหากวางตัวเมีย กวางเขานั้นมีความซื่อสัตย์ หากสูญเสียคู่ครองก็จะต้องร้องไห้จนตาย เสด็จพ่อเป็นผู้มีเมตตา คงมิอาจทำใจแยกพวกมันออกจากกันได้ลงใช่ไหมพะยะค่ะ เสด็จพ่อ เป็นถึงโอรสสวรรค์แน่นอนว่าจะต้อง ถาม ถามบัญชาสวรรค์ ช่วยให้พวกมันได้ครองคู่กัน หลังจากที่อ๋องอี้ปฏิเสธการอภิเษกก็ปรากฏกวางมงคลหนึ่งคู่ หรือนี่จะเป็นประสงค์ของสวรรค์พะยะค่ะ เฮ้อเอาเถอะเอาเถอะ ปานเซียนเป็นถึงองค์หญิงข้าก็ไม่อาจจะบังคับนางได้ ขอบพระทัยฝ่าบาท ถึงแม้ว่างานแต่งงานครั้งนี้จะไม่ได้จัดขึ้นแต่อ๋องอี้ก็มิอาจกำเริบเสิบสามเช่นเมื่อครู่ได้ ตำแหน่งพระชายา มิใช่หมาแมวที่ไหนคิดจะเป็นก็เป็นได้เออหมาแมว เออฝ่าบาท ขอพระทัยฝ่าบาทเพคะหม่อมฉันดูอยู่แล้วว่าฝ่าบาททรงเอ็นดูหม่อมฉันที่สุด คนที่เอ็นดูเจ้าที่สุดนะไม่ใช่ข้า นี่ รีบไปซะระวังหัวจะหลุดออกจากบ่า เมื่อครู่ขอพระทัยองค์หญิงที่ช่วยวันหน้าข้าจะต้องตอบแทนท่านแน่ เรื่องดีเช่นนี้ไม่ได้พบได้บ่อยๆลูกยินดีไปจาก กวางตัวผู้มาให้พวกมัน ได้อยู่เป็นคู่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เสด็จพ่อพะยะค่ะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้ที่สามารถจับกวางขาวตัวผู้มาได้คือผู้ชนะและข้าจะตบรางวัลให้ รางวัลหึรางวัลอะไร คงไม่ใช่แค่เลื่อนตำแหน่งให้หรอกมั้ง แต่กวางขาวนั่น ปราดเปรียวมากใช่ว่าจะจับไม่ได้ง่ายๆนะ ทางเข้าป่า เฮ้อ โชคดีที่เมื่อก่อนตอนทำรายการทีวี เพื่อเงินลงทุนจากประธานเสิน ทำให้ต้องฝึกเทคนิคการขี่ม้าไม่อย่างนั้น ตอนนี้คงได้ขายหน้าแย่ อีกเดี๋ยวข้าจะรั้งเจ้าตัวปลอมนั้นไว้ เจ้าก็ขี่ม้าตามไปลี่ซีไป อืม อันดับแรก ต้องบอกความลับกับไปลี่ซีก่อน จากนั้นถามเรื่องคำทำนายจากฟู่ซานแล้วค่อยแยกจากเงียวี่ปิง ทำตามแผนการที่วางไว้ ขอรับ การล่าสัตว์เริ่มขึ้นแล้ว หืมเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆทำไมม้าถึง เป็นอย่างนี้ หลบ เร็ว ระวัง อ้าวาย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เทคนิคการขี่ม้าที่เรียนมา แล้วนะ อ้าช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้คำทำนายของพระเจ้า